เราเกี่ยวข้องกันทั้งหมดนะคะ
สวัสดีครับ พบกับช่องอยากแพร่มเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวซีรีส์กันอีกแล้ว แต่เป็นซีรีส์ไทยนะทาง Netflix ชื่อว่าดาหลาบุปผาฆาตกรรม ซีรีส์ไทยแนวสืบสวนแปลกใหม่ แต่ว่า สำหรับผมอะมันยังไปได้ไม่สุด ก็เป็นหนึ่งกระแสซีรีส์ที่มาแรงมากๆนะครับสำหรับดาหลาบุปผาฆาตกรรม ซึ่งเป็นซีรีส์แนวระทึกขวัญลึกลับและฆาตกรรมบอกเล่าเรื่องราวการตายอย่างปริศนาของผู้ชายคนหนึ่งที่มีผู้ต้องสงสัยอย่างมากมาย วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆมาดูซีรีส์เรื่องนี้ผ่านทางรีวิวดาหลาบุปผาฆาตกรรม ซีรีส์ระทึกขวัญลึกลับนำแสดงโดยญาญ่า อุรัสยากับแพต ชญานิษฐ์หากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ตามมาดูกันเลย
Yeah, yeah, let's go.
อ่ะทุกคนต้องก่อนที่จะเข้าไปดูนะ ต้องบอกกับทุกคนก่อนว่ารีวิวเนี้ยมันมาจากความรู้สึกส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะ หากเกิดผิดพลาดประการใดหรือไม่ถูกใจใคร ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ก่อนนะ แต่ก่อนที่จะมาเริ่มการรีวิวเรามาดูเรื่องย่อกันก่อนดีกว่าสำหรับเรื่องย่อของดาหลาบุปผาฆาตกรรมนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้จะพาผู้ชมทุกคนติดตามเรื่องราวของดาหลานำแสดงโดยญาญ่า อุรัสยา นักจัดดอกไม้สาวมากฝีมือที่ถูกเลือกให้รับหน้าที่เป็นผู้เนรมิตความงามให้กับงานวิวาห์สุดอลังการของโอม นักการเมืองหนุ่มดาวรุ่งว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไป และลิสาสาวสวยมากความสามารถ ผู้เป็นว่าที่เจ้าสาวของโอม แต่ยังไม่ทันถึงวันแต่งงานอันหวานชื่น จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมปริศนาขึ้น ซึ่งดาหลาได้เข้าไปเกี่ยวพันกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วย โดยท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวทั้งหมดจะจบลงอย่างไร และคนร้ายตัวจริงผู้อยู่เบื้องหลังการสังหารครั้งนี้ คือใครกันแน่ ทุกคนต้องมาพิสูจน์พร้อมกันด้วยตาตัวเองกับดาหลาบุปผาฆาตกรรม ซึ่งสามารถรับชมได้ทาง Netflix แล้ววันนี้นะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าตอนนี้ขึ้นเป็นที่หนึ่งของ Netflix แล้วด้วย ทีนี้เราก็มารีวิวเรื่องดาหลาบุปผาฆาตกรรมกันนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มันก็เป็นผลงาน original เรื่องล่าสุดจาก Netflix ประเทศไทย และแน่นอนว่าผมเองก็ตั้งตารออยู่พอสมควรนะ เพราะส่วนตัวช่วงหลังทั้งภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์ของ Netflix บ้านเราที่ทำออกมาเนี่ย มันทำมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ถึงจะไม่ได้ดีทุกเรื่อง แต่ภาพรวมคือมันไม่มีแย่เลยสักนิด ด้วยเหตุนี้ผมจึงตัดสินใจรีบดูเรื่องนี้ตั้งแต่วันแรกที่เข้าฉายเลย ซึ่งบอกตามตรงว่าหลังจากดูจนจบแล้ว ส่วนตัวผมค่อนข้างรู้สึกเฉยๆครับ ไม่ใช่ว่ามันแย่หรือว่าไม่สนุกนะ ตัวซีรีส์อ่ะสนุกใช้ได้เลย ดูไปได้แบบเพลินๆนะ ภาพรวมก็ออกมาดูดี แต่ติดตรงที่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้น่าจดจำสักเท่าไหร่นักสำหรับผมนะ โทนเรื่องก็ค่อนข้างเดินเป็นเส้นตรง มีหักมุมอยู่บ้าง แต่มันก็ไม่ได้เกินความคาดหมายอะไรจากคนดูอย่างผมสักขนาดนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าทางซีรีส์เนี่ยเลือกทำให้มันออกมาเป็นโทนลึกลับ การดำเนินเรื่องก็เลยค่อนข้างไปแบบช้าๆ ไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่ เพราะ part การสืบคดีของเรื่องนี้มันก็ไม่ได้เข้มข้นอะไรมากมายสักเท่าไหร่ด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงผมจะบอกว่ามันมีช่วงเอื่อย แต่มันก็ไม่ได้เอื่อยมากมายอะไรขนาดนั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งเรื่องก็ยังจะออกไปทางที่ดูไปได้เรื่อยๆเพลินๆนะครับ ด้านความซับซ้อนของตัวละคร ตัวละครก็มีมิติแล้วก็ปุ่มหลังที่ลึกซึ้งทำให้บางครั้งอาจทำให้คนดูต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจ แรงจูงใจและก็พฤติกรรมของตัวละครแต่ละตัวด้วย สุดท้ายแล้วที่ขัดใจผมสุดๆก็คือการคลี่คลายปมที่อาจไม่ถูกใจคนดูอย่างผมสักเท่าไหร่นะ ปมปริศนาในเรื่องมันมีความซับซ้อนและน่าสนใจ แต่การเฉลยบางจุดสำหรับผมมันไม่ค่อยสมเหตุสมผล มันดูไม่ค่อยมีน้ำหนักที่ดีพอสำหรับตัวผมเองนะ ที่คาดหวังเอาไว้กับบทสรุปที่มันน่าจะกระแทกใจให้มันมากกว่านี้ ส่วนในเรื่องของบทก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะ ยอมรับว่าส่วนตัวตอนที่ดูผมรู้สึกเฉยมาก มารู้สึกเริ่มชอบมากขึ้นก็ตอนไหนรู้ป่ะ ตอนสุดท้ายทุกคน ตอนที่มันเฉลยทุกอย่างแล้วอะตอนที่หกเลยอะถือว่าตอนเนี้ยทำออกมาดีที่สุดแล้ว ทุกอย่างกำลังพอเหมาะพอดี มีการหักมุมเล็กๆ แต่ก็มีสไตล์ที่ชัดเจนนะ ทุกอย่างที่เขาปูมาทั้งโอ้ยห้าตอนก่อนหน้านี้มาออกดอกออกผลในตอนนี้เลยนะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะช้าไปหน่อยสำหรับผมนะ หลังจากห้าตอนแรกเนี่ยมันมาแบบเรื่อยๆตลอด
ปัญหาของการรื้อดอกไม้ที่เราจัดแล้ว มักเกิดจากที่เราใจร้อนเกินไป ระมัดระวังน้อยไป เราจึงทำให้ดอกไม้บางดอก ชอกช้ำ แล้วดอกที่บอบบางกว่าดอกอื่น อาจช้ำมาก จนเราทำอะไรไม่ได้ นอกจาก ต้องทิ้งมันไป
สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดของเรื่องนี้ก็คงหนีไม่พ้นผลงานภาพและการ production ทำออกมาดีจริงๆครับ งานภาพของซีรีส์มีสไตล์ที่ชัดเจนมาก มีหลายซีนมากที่ทำออกมาได้ดี จนรู้สึกได้เลยว่าเขาตั้งใจทำกันมากๆเลยนะ เอาซีนที่จำได้ก็คงเป็นตอนที่เฉลยเรื่องของตัวละครที่ชื่อว่าซินซินว่าถูกทำอะไรบางอย่าง ซึ่งผมไม่อยากบอก ไม่อยาก spoil นะ เพราะถ้าพูดไปว่าซินซินโดนทำอะไรเนี่ย คนจะรู้เลยแต่มันก็จะมีซีนที่เขาทำเป็นเหมือนแบบ long take อะแล้วก็เคลื่อนกล้องไปให้เห็นซีนซีนในแต่ละในเหตุการณ์ คือการทำงานภาพมันออกมาดีจริงๆ ชอบมากครับ ส่วนเรื่องงาน production เองก็ยอมรับว่าทำถึงทั้ง location prop เสื้อผ้าหน้าผม ทุกอย่างเป๊ะไปหมด ทำออกมาดีชนิดที่ว่าเทียบเคียงกับซีรีส์เกาหลีได้เลย เผลอๆอาจจะดีกว่าซีรีส์เกาหลีหลายๆเรื่องด้วยซ้ำ แต่ถึงยังไงก็ตามนะ ถึงผมจะชมไปเนี่ย ผมก็ยังรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้มันเหมือนอยากจะเป็นอะไรสักอย่าง แต่ว่า มันดันไปไม่ถึงอ่ะในความรู้สึกของผมอ่ะ จะเป็นซีรีส์พลังหญิงเหรอ พูดตามตรงมันก็ยังทรงพลังไม่พอนะ หรือจะเสียดสีการเมืองก็ไปได้ไม่สุด มันเลยดูขาดขาดเกินเกินไปนิดนึงอะนะ แต่ภาพรวมก็ถือว่าออกมาดูดีไม่แย่ ก็พอคุ้มค่าแก่การสละเวลาดู สำหรับคอนเทนต์ไทยที่ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากแล้วครับ อันนี้ก็ต้องขออนุญาตแสดงความคิดเห็นแบบตรงๆกันนะครับ เพราะอยากเห็นหนังและก็ซีรีส์ไทยไปไกลถึงขั้นต่างชาติ ดังนั้นทุกคนก็ลองไปดูกันนะครับ ดาหลาบุปผาฆาตกรรม ซีรีส์ไทยแนวสืบสวนแปลกใหม่ แต่ผมคิดว่ามันยังไปได้ไม่สุด เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่องนี้ เพื่อนๆคิดว่าอยากจะลองไปดูกันบ้างไหมล่ะ อย่าลืมไปติดตามดูกันได้ทาง Netflix นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเรียบร้อยแล้วด้วย สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะ ที่มีความรู้สึกว่า เอ้ย ที่ผมรีวิวไปเนี่ย อ่า มันไม่ตรงใจ มีความคิดเห็นที่แตกต่างก็สามารถคอมเมนต์ลงมาคุยกันได้ หรือว่ามีใครคิดเห็นแบบเดียวกันกับผมก็คอมเมนต์มาให้การสนับสนุนกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามช่องอยากแพร่มของเราไว้ด้วยนะครับ ครั้งหน้าเราจะเอาอะไรมาแพร่มเหมือนกับทุกคนนะ ก็ต้องรอตามดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อน แล้วก็อย่าลืมไปตามดูกันนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้สวัสดีครับ ปีเตอร์
ฮะว่า
รู้ไหมว่าดอกไม้อะสามารถคลี่คลายคดีได้
จริงเหรอ
เออดิ ถ้าอยากรู้อะตามไปดูนะ